เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพาดูสาวถุงเหลืองนะครับวันนี้
เออสาวน้อย สาวเหลือน้อย
<laughs> อาทิตย์ที่แล้วสาวถุงดำนะครับโดนว่าไปวันนี้ก็เลยเปลี่ยนถุง <laughs> เป็นถุงเหลือง
เอาถุงเหลืองมามันจะโตกว่าถุงดำค่ะ
แต่ว่าวันนี้ดูถุงเหลืองนี่ใหญ่มากเลยนะ
โอ้ได้เต็มได้เต็มถุงเลย
ป้านก แต่ว่าถ้าดูแล้วมันเห็นเลยนะป้านก
นะ
ถุงเหลืองนะมันเห็นเลยนะว่าได้เยอะไม่เยอะนะแต่ถุงดำนี่มองทะลุไม่ได้นะ
เออก็ใช่ ไม่ได้สิ เพราะว่ามัน
อ่าอันนี้
มันดำมันมองอะไรไม่เห็นหรอกเลยเอาถุงเหลืองมาจะได้มองเห็นแต่ไกลค่ะ
ก็ไงเออก็ใช่ไง เออจะได้ครึ่งหรือว่าเต็มใช่ไหมป้านกนะ
จะได้เต็มแล้วพอ
เออนี่ครับเป็น
พอเวลาเต็มถุงเหลืองนี่ก็กลับเลยแหละ
เป็นชีวิตของมาดามอิตาลีนะเป็น
มาดามมาดาม
เป็นงานอดิเรกครับพี่น้องงานอดิเรกนะว่างๆเราก็จะมา
ไม่อดิเรกหรอกเลิกแต่ประชุมนั่นเนี่ยมาเนี่ย
เพิ่งมาจากประชุมผู้ปกครองกันว่า ช่วงบ่ายๆก็จะมาเมาท์มอยกันนะครับผมมาปลดปล่อยนะครับผม
เลิกประชุมเลิกประชุม
เออเลิกประชุมมาก็จะมาเสียบอย่างเดียวนะครับผม
มาเสียบอย่างเดียว
ไม่พูดไม่จาเลยนะ
มาเสียบอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นหรอกเสียบชอบเสียบ
เรียกก็ไม่ขานเลยนะเสียบอย่างเดียวป้านกนะ
เสียบอย่างเดียวไม่ขานไม่มองอะไรเคยเลยอ่ะ
อ่า อ่า อ่าไม่กวนนะไม่กวนนะเสียบ
กวนไม่กวน กวนไม่กวนตัวเองมาเอาหมดแล้วอ่ะสองวันสามวันอ่ะ
อ่า อ่าไม่หมดหรอกเยอะเยอะเยอะ
เอาไม่แบ่งชาวบ้านชาวช่องก็เลย
เยอะหน่อยนะมาเอาใครมาก็ได้หมดนั่นแหละป้านกมา